สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรีสูตรงวดต่องวดรู้ก่อนออกกับสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งและหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคู่คู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดคูณหกสิบห้า ค่ะ เท่ากับ สี่หกหนึ่งห้า แปดสิบเจ็ดคูณเก้าสิบสอง ค่ะ เท่ากับ แปดศูนย์ศูนย์สี่ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบ ค่ะ เท่ากับ ห้าหกศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ และ แปด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หกบวกหก เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ แปดบวกห้า เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ ห้าบวกสี่ เท่ากับ เก้า และ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับ ห้า ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น สี่หกหนึ่งห้า แปดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าหกศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์หก เก้าเก้าหนึ่งห้า และ สองสามเก้าห้า ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกัน นั่นคือ หนึ่งแปดสองศูนย์ และ สองสามเก้าห้า ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกแนวทางเด่นเลขเด็ดมาเลยสูตรต่องวดในงวดที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดคูณหกสิบห้า ค่ะ เท่ากับ สี่หกหนึ่งห้า สิบแปดคูณยี่สิบ ค่ะ เท่ากับ สามหกศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ ยี่สิบสามคูณเก้าสิบห้า เท่ากับ สองหนึ่งแปดห้า เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น หนึ่ง สอง ห้า หก ศูนย์ สาม แปด และ สี่ ค่ะ เลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกห้า เท่ากับ ห้า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า และหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สี่หกหนึ่งห้า ศูนย์สามหกศูนย์ สองหนึ่งแปดห้า หนึ่งสองห้าหก ศูนย์สามแปดสี่ หกห้าห้าเจ็ด และศูนย์แปดแปดเจ็ดค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือจะสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย